เดี๋ยวนะคนเก่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่
คนเก่าถอดออกไปให้เหลือแค่คน
วันนี้ก็ซ้อมวันที่2นะคะ
อันนั้นหายหรือยังอ่ะ หรือว่าไม่ได้
อันนี้เขาแจกชุด แดนเซอร์มาใหม่นะคะ
เอา
อันนี้เพลงอย่างนี้ไทยออดเลย
แมน
ไว้ก่อนคนที่หายเอาไว้ก่อนเพราะมันต้องมีค่าชำระด้วย เพราะว่าไม่รักษาของตัวเองทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ฮะ
เพราะว่าหนาได้เฮ็ดอีหยัง อีหลีเลย
ไปหาไลฟ์สด
แม่พญาแต่นั้น
ว่าหนาเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวพ่อแม่
สัมภาษณ์ติล่ะ
แม่พญา
สัมภาษณ์ไป
เพิ่นยังบ่ว่างอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมีคลิปสัมภาษณ์แม่พญาอยู่นะคะ
แม่พญามาใหม่ เอ้ยว่าแม่พญา
สวัสดีจ้าแม่พญาจ้ะ
โอ้ย อันนี้พ่อพญา
ได้อยู่ โอ้ย
เอาลองคือพอนั่นกระโดด
บ่ ฟังได้ไหน
เพลงอันนั้นไหม
ลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าๆของหมอลำเพลิน
ลำเพลินมาแล้ว ของหมอลำเพลิน
ไอ้ของมันแก่แต่ว่าไอ้สิไปแก่มะเร็ง
ลำเพลินมาแล้ว ฉันเจ้าของหมอลำเพลิน มาก้อยหาเงินสวัสดิ์เพลินแล้วอีสาน ฮะ
ปัดคิว
แล้วใช้ที่ปัดแก้มอะไรหน้าถึงใหญ่ขนาดนั้น
เว้ย
เห็นปะนี่
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพราะว่าหนูขอไปนั่งอยู่เฉยๆก่อน
มาสิถ่ายให้มาเร็วๆมาสิเว้าให้เอ้า นี่ น้องเนเน่มาแต่มื้อใด
มาตั้งแต่หมู่บ้านค่ะ
มื้อใด
หมู่บ้าน
เออมื้อวานก็ได้ <laughs> มากับไผผู้ใดมาส่ง
พ่อมาส่งค่ะ
โอ้ย มาผู้บัดนี้สิไปทัวร์กรุงเทพผู้เดียว แล้วก็พ่อก็สิมารับอยู่นี่บ่
แมน แมนกลับมากับมาหา
ให้อ้ายเมือนำแหน่เด้อ
บอ
ให้เมือนำแหน่เด้อ
บอ
อ้ายสิไปลงขนส่งดอกเด้อ อ้ายจริงจังเด้อนี่
เออ
อ้ายสินั่งกระบะดอก
แล้วเราจะได้ซ้อมต่อไหมก็ไม่รู้นะคะ
ก็ตอนนี้เขากำลังแจกชุด
ใช่อัน
คือบ่ไปเอานำเขาล่ะบัดนี้
เอาแดนใหม่เพิ่นแจกแดนใหม่นะ
แบรนด์ใหม่อันนี้บ่ใหม่แม่นบ่
เออใหม่อยู่ค่ะแต่หน้าเก่าค่ะ
อืม
<laughs>
เอ้าเว้าเอง
ก็ สิได้เต้นน้อยลงเนาะ
สิพาย่างไปไสสิถ่ายให้เอ้า
เพิ่นสิให้เต้นน้อยลงเด้
บ่เพิ่นว่าติ
แมน แมน
แล้วผู้ชายล่ะ
ไม่รู้
อืม
อันนั้นแดนเก่าค่ะ
<laughs> เดินกลับไม่
เก่า
เขานั่งปนๆกันนะ
ก็มีแดนใหม่ด้วย
เขานั่งปนๆกัน คราวเดียวก็สิปิดฤดูกาลละ
เพิ่งเปิด
<laughs> บ่ <chuckles> อ้าว
เออตอนไหนจะเปิดฤดูกาลอีกคะ
บ่ หนูอยากปิดแล้วค่ะหนูอยาก
ไม่วันที่21เราจะเปิดฤดูกาลนะคะ
เปิดอีกเนาะ
เออ
เออ เพราะมันเป็นโชว์ใหม่ไงใช่เปล่าเออเชิญชวนสิเชิญช่วนงานมินิที่ไหนนะ
ใช ที่ปลวกแดงบ้าน
ไปเทื่อแรกบ่นี่
ตลาดบ้านฉันบ้านฉัน
ไปมินิเทื่อแรกบ่นี่
ไป
อะไร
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 อะไรล่ะ
อิหยังบ้านฉัน
ตลาดบ้านฉัน
บ้านฉันอ้าวบ้านฉันได้ไง
ไม่ใช่บ้านหนูหรอก
<chuckles> เคยไปมินิบ่
ไม่เคยไปนี่
ครั้งแรก
ก็ครั้งแรกนะคะคุณเนเน่นะคะ
พี่ก็ครั้งแรกด้วยนี่ อืมเราก็สิได้เข้าในฟีลมินิเทื่อแรกมันสิได้ทิปหลายบ่วะ
ใช่ แล้วรอดูนะคะพวกเราก็มีร้องเพลงด้วยกันนะ
ร้องเพลงด้วยกันโชว์ใหม่
ใช่นะ
โชว์ใหม่โชว์วันเดียว
แล้วก็เป็นโชว์แรกด้วยนะ
อืม
ถ้าเบิ้งเออ
ให้เนเน่เลาแบกอ้ายพันแก้วอยู่
อันนี้จมหยัง
เอ้าเราก็อยู่หั้นล่ะเอ้า
โอ้ยผู้เดียวเนาะ
<laughs>
เอามามาถือให้เร็วเร็ว
อ๋อถ่ายหน้าปกให้นะ
อาสวัสดีจ้า
ถ่ายหน้าปก
ให้เอามือใดถ่ายมือนี้ก็ถือมือนี้ก็ถือ
เอาปากจุ๊บ
ถ่ายเห็นไหม
จักถ่ายได้บ่ได้ อือมันไหม
โอเค8 นาทียัง
7นาทีครึ่ง
ถ่ายให้หนูด้วยสิถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
อย่ามาถ่ายหน้าใหญ่นะ
งาม งาม ปีนี้อยู่ม.3บ่
บัวมสี่
เอ้าขึ้นม.4ล่ะคราวเดียว
แมนเป็นนางสาวเหรอเด้
เป็นนางสาวล่ะ
แมน
จบแล้วแม่นบ่นี่
จบมสาม
จบม.3ล่ะฮ้วย
จบกศนมสาม
จบกศนม.3
ก็เรียนกศนต่อ
เรียนจบม.6พู้นติ
แมนเรียนจนจบเลย
ได้เสียค่าเทอมบ่กศน
ไม่นะ
เหรอเรียนฟรี
กศนมันก็เรียนฟรีไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอเพิ่งรู้เดะนี่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ฟ้าวเว้าเด้อเหลืออีก3นาทีพู้น
<laughs> ค่ะก็นะคะ
ค่ะ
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 ก็อย่างนี้นะคะก็นะคะ
เขาเป็น เจ้าแม่คลิปเรียวเลยนี่
<laughs>
เขาเป็นเจ้าแม่คลิปเรียว
โอ๊ย กำลังเป็นไวรัล <laughs> บอกว่าบอกเนี่ย
Yeah
อันน้องรู้ไหม
อืม
ไวรัลไวรัลเลยนะ มันมาหูจักว่าแต่ใส่บู
ก็ viral viral นะไม่ใช่ไวรัส
<laughs>
แฮะพาอ้ายเฮ็ดนำแหน่คลิปเรียวก็ได้เห็นว่าเพิ่นดังอะ
นี่เลย
<chuckles>
กำลังเห็ดกำลังเห็ด แล้วก็แมดเด้ คลิปจังสิมันกำลัง
แมส
ระบาดเนาะค่ะ
แมส
แมส เอาก็ภาษาเฮาแหม
แมสแมสก็แนวใส่ปากเท่านั้นล่ะ <chuckles>
แมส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 
บ่แม่น เออช่างมันเถอะ อ้าวแม่นแดนเก่าบ่โอ๊ะแม่ใหญ่ชา
เด่นใหม่
แม่ใหญ่ชาเออ
ใช่แดนเก่า
แดนชาแต่อันแนมเบิ่งว่าหั้นเหมือนมินโฮไง
มาใหม่ แล้วจอลง
อืม
ยัง
เลาเติมเกย์หลาย อิหยังล่ะเนเน่
แดนเฮาหลายเด้อ
บ่แม่นเสื้อวงอิหยังหั้น 180,000 บ่ อะไรอะ
จักอิหยัง
ข่าวสารแสนดี <chuckles> อิหยังก็บ่รู้
ว่าเสื้อหยังเกาะ
ก็ดีนะ
ลืมแล้ว
แดนเซอร์เราก็มีเยอะขึ้นทีเนี้ย ก็จะได้
ใช่ เออแม่นแม่นก็ว่าสิว่านี่ล่ะ
อืม
แดนเราหลายขึ้นนะคะ
หลายขึ้น แต่ก็ยังรับอยู่เดะ
แต่ว่า รับคือเก่า
อืม
รับ <coughs> รับตลอด
อืม
ผู้ใดมีความสามารถเด้อค่ะกะ
บ่ ผู้ใดมีความอดทนดีกว่า
<laughs> เออบ่ถูก
เอออันนี้ก็อาจจะใช่นั่นก็อาจจะใช่
บ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก
<laughs> ผู้ใดมีความอดทน ผู้ใดมีสามารถมันก็สามารถซุคน
เออ
แต่ว่าความอดทนกับความพยายามเรามันแตกต่างกันเดะ
แม่น แต่ว่ามาอยู่อย่างนี้มันก็ต้องอดทนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าไปอยู่ไสมันก็ต้องอดทนเบิดนั่นล่ะ
อ้าว เออ
อืม
บ่มีหม้องใดสำบายดอก
แม่นเฮ็ดงานเนาะ
คันบ่เมื่อยมันสิได้เงิน
เฮ็ดงานหาเงินเนาะ
อืม
บ่ได้หม้องใดสำบาย
ขึ้นชื่อว่าทำงานก็ต้องเหนื่อยหมด
แม่น
อืม เหนื่อยมากเหนื่อยน้อยนอนแล้วก็เซาตั่ว ถ้าได้นอน
แม่น
ส่ำเรานี่ว่าแต่ได้นอนเต็มอิ่มก็ทำงานได้เต็มที่คือกัน
ทำงานหาเงินเลี้ยงเจ้าของ
เอ้า เลี้ยงเจ้าของบ่สรุป
เลี้ยง
ได้อะไรแล้วนี่ ถ้าอยู่หมอลำปีหนึ่งได้อะไรแล้วนี่ ได้ฟันบ่ ฮะ ได้อะไรบ้าง
ได้ ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ
ได้ฟัน
ได้ฟันได้โทรศัพท์ได้แค่นี้แหละ
ได้โทรศัพท์ จะทำอะไร มีแพลนจะทำอะไรอีก
ก็จะทำบ้านในบ้านจะผุจะพังแล้วนี่
จะทำบ้าน
ปลวกกินอ่ะ
บ่ อย่าลืมไปขึ้นบ้านใหม่เราเด้อปีใหม่
เออ เฮ้ยอีหลีว่ะ
เออ แล้วล่ะเดะ
มาหับติล่ะ
สิแล้วล่ะ เอ้า มันเป็นงานแล้วอยู่ศรีสะเกษ
รถก็ยังสิห่างแล้วนี่
อืม มันเป็นงานแล้วอยู่ศรีสะเกษเดะ
อืม
นี่เดะ เราสิจ้างนักร้องหน้าใหญ่ไปนี่ ไปบ่
บอกว่าบ่รับงานนี่บอกว่าบ่รับงานนี่
สิจ้างเดะนี่ สิจ้าง สิจ้างไปขึ้นเรือนใหม่
บ่รับงานนี่ว่าจั่งซี้
โอ้ หน้าแบบเป็นตาหัวมาเบิ่งในกล้องแหน่นี่
เชิญว่าแค่ไหนอย่างแบบนี้เลย
<chuckles> สาวโก๋ สาวโก๋ <chuckles> ปิดคลิป
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเป็นสวัสดีค่ะพ่อแม่วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อุ๊ย อุ๊ย เห็นฮอดดูกกระไดไก่
อุ้ย
หงอนไก่
ไม่เห็นหรอกค่ะ
อืม
ค่ะก็บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขอบ